โอ้โหไปไป ไปเลย โอ้โหกรุ๊ปทัวร์นะคะ กรุ๊ปทัวร์แม่แอลแข่งเหือเมืองน่านนะเจ้า
สวัสดีจ้า
<laughs> ไป ลุย
อย่างนี้เทพจุฬารักมาแน่เทพจุฑาวัฒน์รักมาแน่กับเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองอยู่ร่องน้ำน้ำเงินอยู่ฝั่งจากนี้ค่อยๆหนีกันเฉียงไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาทำท่าไล่เบียดกันเริ่มจะเคาะเอาแล้วเว้ย
เอาละครับดูตามสายตาว่าลองนำเงินเจ้าแม่ประดูทองจากจังหวัดชลบุรีลงน้ำมันเทพจุฑาวัฒน์จากจังหวัดน่านต่างคนต่างต่างคนต่างวัดดูว่าดูตามสายตาเราเทพที่ว่าจะหนีได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ครับมาดูเรือคู่นี้แม่ว่าแล้วครับลงน้ำเป็นน้ำเงินพยานสิ่งนี้ขึ้นมาเจ้าแม่ประดูทองตัวหนึ่งแห่งล้านชนาวีไทยจากจังหวัดชลบุรีที่พ้นหรือไม่พ้น และสุดท้ายโชว์ความแรงความแข็งแกร่งของทหารเรือและแล้วเจ้าแม่ประดูทองพายเอาใจแฟนครับพายเอาใจแฟนแฟนเอฟซีและเดี๋ยวนี้เจ้าแม่ประดูทองมันหนีเข้าเส้นชัย กรรมการตัดสินเรือที่ชนะร่องน้ำ น้ำเงินครับเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือจากจังหวัด
ทุกคนเขามีทาร์ตไข่ด้วยน่ากินมาก นี่เรามาช้อปปิ้งแล้ว
เอาไหนอีก
นี่ไงทาร์ตไข่อ่ะ
ก็นี่ไงเอาไหน
แล้วทำกันได้มาแล้วจ้ะ โดนัทร้านนี้เลย ค่ะสถานการณ์ตอนนี้นะคะพาคุณแม่มาช้อปปิ้งเราภารกิจสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป๋าเกน
เออ ได้กระเป๋าหนึ่งแกะ เราก็ได้ ของสำคัญของเราไปที่เรียบร้อยแล้ว เลิศ ไปจ้า บาย
แล้วมาหลาย
อันนี้คือ หน่วย
นกยุง
หน่วยช้อปปิ้งส่วนเรา หน่วยเรา
เออถุงขยะมันใหญ่มาก
หน่วยเราให้กำลังใจ
เออธรณี
นะ
มาช็อปค่ะมาช็อป
มาละลายซับ
เรา มาเที่ยวงานแข่งเรือเราได้ข้องค่ะข้องค่ะ เนี่ย
เอา นั่งอยู่ตรงไหนกันนะ
นี่ ไม่รู้
เอาหาไม่เจอแล้ว
ดูข้องดูดูข้องของฉันนี่เธอเธอดูข้องฉัน ไอ้อย่างอื่นเราไม่เอาเราเอาข้อง
เอาตัวไหน
พี่เกดอยากได้สีไหนหนูเอาสีอะไรคะ
อ๋อสีสีฟ้า
ตุ้งตุ้งตุ้ง
นี่ตอนนี้เราก็เจอ
นี่ขนมนี้
เจอร้านขนมในวัยเด็กของเรา เย้ เราจะซื้ออะไร
เนี่ยอันนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยเคยกินไหม
ดอกไม้ วัยเด็กไหม
ขนม
เราอะวัยเด็กไหม ขนมเนี่ย
ยายเคยเห็นไหมขนมเด็ก ขนมเนี้ย
ในวัยเด็ก
เอาไหมเคยกิน
แม่ไม่จับลูก นี่เราได้ไอติมโบราณแล้วพาพี่เกดมากินด้วย นี่ โหพ่อค้า พ่อค้าหล่อมาก